ก็สวัสดีครับนะต้อม ฟิชออน นะครับผม วันนี้มาสไตล์เดิมนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ลมนะครับไม่ได้ออกหมายก็ตามหัวข้อนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีสาระดีๆมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับผมที่อยากจะเลือกหน้าไม้ยิงปลานะครับผม บางคนอาจจะ เคยเล่นมาผ่านๆบ้างแต่บางคนอาจจะแบบนับหนึ่งเลยก็หาข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะซื้อหน้าไม้ยิงปลายังไงเพราะว่าตอนนี้ในท้องตลาดนะครับผมหน้าไม้ยิงปลามีเยอะมากนะครับผมมีหลากหลาย option แล้วแต่ของผู้ผลิตนะครับผมแล้วแต่ช่างหรือผู้ผลิตจะทำ option ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือดึงดูด ความต้องการของลูกค้าครับเดี๋ยววันนี้จะมี วิธีการเลือกนะครับในการตัดสินใจเลือกหน้าไม้ยิงปลาหลักๆนะครับผมเพื่อจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่านะครับผมเรื่องของการใช้งานกับความปลอดภัยนะครับผมต้องเป็นของคู่กันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้ดูก่อน ส่วนประกอบสำคัญหลักๆของหน้าไม้ยิงปลาที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับผมที่อยากให้คำนึงถึงนะครับผมมีอยู่3อย่างนะครับผม นั่นก็คือเดี๋ยวดูก่อนนะ มี ปีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีก roller หรือปีกค้างคาวนะครับผม แล้วแต่ฮะ roller ก็มีหลายแบบนะครับค้างคาวก็มีหลายแบบแต่หลักๆก็มีปีกค้างคาวกับปีก roller นะครับผม แล้วก็ชุดล่างนะครับผมเนี่ยชุดล่างแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตแตะหน้ากล้องก่อน โอเคชุดล่างนะครับผมแล้วก็ ส่วนของไก่นะครับผม เดี๋ยวทีนี้มาเริ่มจาก ชุดรางก่อนนะครับผมชุดรางในท้องตลาดนี่มีมากมายมากเลยนะครับผม เรื่องของการเลือกรางมันจะมีทั้งรางอลูแบบนี้นะครับผมที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ครับ รางอลูแล้วก็เป็นรางไม้นะครับผมก็ เอามาเรื่องของรางอลูก่อนนะครับผมรางอลูเนี่ยมีหลายแบบอย่างเช่นรางตัวนี้เป็นรางกลมตันนะครับผม เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูรางกลมตัน กับรางเหลี่ยม นี่ สังเกตเนื้อของอลูนะครับผมตัวเนี้ยเนื้อจะเต็มตัวเนี้ยจะมีรูกว้างกว่า ซึ่ง ตามหลักแล้วนะครับผม รางที่มีเนื้ออลูที่มากกว่าในรางอลูนะครับผมก็จะแข็งแรงกว่ารางประเภทนี้นะครับผม นะครับผมวิธีการเลือกรางเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูอีก ปั๊บเดี๋ยวนะครับ ชึบ ขออนุญาตแตกไว้ก่อนนะ ชึบ อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าอย่างเงี้ยเนื้ออลูเขาเยอะกว่าก็จะแข็งแรงกว่ารางประเภทนี้นะครับผม แต่นะครับผมมันทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียครับในรางที่มีเนื้ออลูเยอะอย่างเงี้ยครับมันก็จะ ข้อเสียก็คือน้ำหนักจะเยอะนะครับผมส่วน รูที่บางๆอย่างนี้ก็จะได้ความเบานะครับผมน้ำหนักไม่เยอะอย่างนี้ก็อยู่น้ำหนักกลางๆนะครับผม เรื่องของความแข็งแรงนะครับผมรางที่มีเนื้ออลูเยอะกว่าก็จะแข็งแรงกว่ารางพวกอย่างนี้นะครับผม คร่าวๆนะครับผม การเลือกรางนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบอย่างรางอย่างตัวเนี้ยไม่ได้หมายความว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับผมอย่างตัวเนี้ยเขาก็ออกแบบมาให้เป็นทรงเว้านะครับผมอันนี้เขาเรียกราง X เนาะ ทรงเว้าตัวเนี้ยก็เสริมความแข็งแรงคล้ายๆลอนของหลังคาแล้วครับผม เพิ่มความแข็งแรงของรางด้วยรูปทรงนะครับผม ก็เลยออกแบบมาตัวนี้นะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ทีเนี้ย เวลาที่เราเลือกรางนะครับผมเลือกรางมาอย่างเช่นเราไปเลือกรางประเภทอย่างนี้มา เรารู้แล้วว่ารางมันบางอย่างเงี้ยนะครับผมความแข็งแรงมันไม่สู้รางที่หนาเราก็เวลาใส่ยางนะครับผมก็อย่าไปโหนใส่เยอะนะครับผมอย่าไปใส่3เส้น4เส้นเราก็เล่นอยู่ในเกียร์กลางๆประมาณเส้น2เส้นนะครับผม ก็ save เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละครับผมโอเคนะครับผม ในส่วนของปีกนะครับผม ปีกนี้ก็มีหลากหลายนะครับผมปีกมีหลากหลายอย่างที่ให้ดูนี่ก็ จะเป็นปีกอลูนะครับผมถ้าเป็นปีกอลูเนี่ยพยายามเลือกปีกที่หนาๆหน่อยนะครับรูปทรงหนาๆหน่อยนะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะครับผม แล้วก็ในปีกอลูเนี่ยถ้าเป็นปีกที่ช่างนะครับผมเขายอมรับกันว่าแข็งแรงก็คือปีกที่นะครับผม ตัดด้วยงานมือใช้มืองานมือนะครับผมแล้วก็งาน CNC นะครับผม งานที่ไม่ผ่านความร้อนนั่นแหละครับผมส่วนปีกที่อาจจะเป็นปีกแบบใช้เลเซอร์ตัด มันอลูมันจะเสียค่าความแข็งนะครับผมปีกก็ จะไม่แข็งเท่ากับ ปีกที่ ตัดงานมือหรือ CNC ที่ไม่ผ่านความร้อนครับผม ส่วนปีกที่ใช้เลเซอร์ตัดอะไรอย่างเงี้ยมันโดนความร้อนปุ๊บปีกมันจะเสียค่าความแข็งนะครับผม แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้ครับผมแต่ถ้าเราไปเลือกปีกสมมุติเราไปเลือกปีกที่เป็นงานตัดเลเซอร์อย่างเงี้ยเราต้องรู้แล้วว่าปีกเรามันจะไม่แข็งเท่ากับปีกที่ใช้งาน CNC ก็ พยายามอย่าใช้ยางแข็งนะเหมือนรางนั่นแหละครับผมพอเรารู้ว่าปีกเราไม่ได้แข็งแรงมากก็ อย่าไปใช้ยางแข็งมากอย่าไปใช้ยางเยอะอย่างเช่นเขาเจาะรูมาให้4รูไม่ใช่ว่าอัดเต็มที่ได้4เส้นอันนี้ก็ อันตรายนะครับผมก็ พยายามเลือกใช้ปีกที่แข็งแรงนะครับผมรางแล้วนะครับมาปีก แล้วก็ในท้องตลาดก็จะมีปีกเหล็กนะครับผม ซึ่งที่ผมไม่มีครับปีกเหล็กปีกสแตนเลสนะครับผมหนา3มิล4มิลแล้วแต่นะครับผม แล้วก็ที่จะเป็น ไม่เชิงเป็นปีกนะครับเป็นเหมือนคานไอ้เหล็กกลมๆสอดแบบในงานตลาดเนี่ย ก็ความแข็งแรงก็เขาก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ พยายามดูปีกของเราด้วยว่ามันจะรับแรง ดึงได้เยอะหรือเปล่านะครับผมถ้าเป็นปีกบางๆก็ อย่าไปอัดยางเยอะนะครับผมไม่ใช่ไปดูคลิปเขายิงปลาสะพานแล้วเห็นเขาอัดยาง5เส้น6เส้นจะไปทำตามเขาทุกอย่างต้องดูอุปกรณ์ตัวเองเป็นหลักด้วยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับผม ในทางเลือกก็ คือ ระบบไกนะครับผม ไกในท้องตลาดมีเยอะนะครับผมมีเยอะ ขออนุญาตนะยุงเยอะ <laughs> เสียบุคลิกนิดนึง ไกในท้องตลาดมีเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยึดหูบนยึดข้างนะครับผม หรือเป็นรุ่นเอาไปใส่เซฟด้านข้างนะครับผม แต่นะครับผม แต่ไม่ว่าจะใช้ไกประเภทไหนนะครับผมพยายามเลือกไกที่มี safe นะอย่างตัวนี้ก็มี safe นะครับผม หรือเป็นไกแบบนี้ที่ไม่มี safe อย่างนี้เขาก็ไปใส่ safe ข้างนะครับผมพยายามเลือกที่มี safe นะผมถ้าเป็นไกที่ไม่มี safe อย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับผม อันตรายการใช้งานพยายามเลี่ยงนะครับผมเลี่ยงใช้ไกที่มี safe แล้วก็ ในท้องตลาดมันจะมีไกเหล็ก สีดำๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เรียกไกสแตนเลส ไกสแตนเลสเนี่ย มันจะทนกว่าไกเหล็กนะครับผมแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงกว่าไกเหล็กมากนะครับผมถ้าเลือกได้ก็พยายามเลือกไกสแตนเลสนะครับผม มันจะแข็งแรงกว่าแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะครับเพราะว่างานหน้าไม้ยิงปลายังไงมันก็เลี่ยงความชื้นแล้วก็น้ำไม่ได้นะครับผมพยายามเลือกเป็นไกสแตนเลสนะครับผม โอเคนะฮะ ส่วน ท้ายนะครับผม ท้ายในท้องตลาดก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับผมเช่นมือสอดนะครับมือสอดก็มีหลายทรงนะครับผมแล้วแต่ค่ายไหนออกแบบมาครับมือสอด อาจจะเป็นกำคอนะครับผมกำคออย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นงานตัวอย่าง หรือจะเป็นทรงนี้ลายพราง กำคอ ดูคร่าวๆนะให้ดูคร่าวๆนะของมันเยอะ หรือจะเป็นทรงนี้อันนี้เป็นของนาเชจังลูกค้าส่งมา ให้ แต่งให้นะครับผม แล้วก็ ยกยิงนะครับผม ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับผมรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับผม แต่หลักๆก็คือถ้าเป็นยกยิงอย่างเงี้ย มันจะไม่เกะกะมันไม่มีท้ายนะครับ อันนี้จะสะดวกพกพากระทัดรัดนะครับผมแต่ว่าเรื่องของยิงละเอียดนี่อาจจะไม่สู้ที่มีท้ายที่ประทับได้นิ่งอย่างนี้นะครับผมมันจะนิ่งกว่ากันนะครับผม แต่ถ้าเป็นยกยิงอย่างเงี้ยเราต้องใส่อาศัย ฝึกฝนแล้วก็ความชำนาญนะครับผมแต่ได้คล่องตัวได้กระทัดรัดนะครับผม ก็ลองไปหาแนวของตัวเองนะครับผมว่า ชอบแบบไหนนะครับผม สำหรับ มือใหม่นะครับผม ส่วนประกอบทั้งหมดที่พูดมา3อย่างนะครับผมมีราง ปีกไกนะครับผม3อย่างเนี้ยมันเป็นส่วนสำคัญของหน้าไม้ยิงปลาที่รับน้ำหนักนะครับผมรับน้ำหนักแรงดึงของยางนะครับผม3อย่างเนี่ยอยากให้ พยายามหาที่ อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับผมแข็งแรงนะครับผมเพื่อ safety ความปลอดภัยเบื้องต้นเลยนะครับผมนอกจากการใช้งานนะครับผมส่วนการใช้งาน การใช้งาน เรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวมีอีกคลิปนึงนะครับผมกำลังตัดต่ออยู่นะครับผมว่าใช้งานยังไงให้ปลอดภัยนะครับผมกับ อุปกรณ์ที่เรามีนะครับผมขึ้นยางยังไง safe ยังไง ใช้งานยังไงสายอุปกรณ์อะไรพวกนี้เดี๋ยวมีคลิปนึงนะครับผมถ้า เอามารวมกับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวนะครับผม มันจะยาวเป็นชั่วโมงครับก็เลยตัดมาเป็นเรื่องของอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวเรื่องการใช้งานและความปลอดภัยก็จะทำอีกคลิปนึงนะครับผม ก็ มี ประมาณเท่านี้นะครับผมในการเลือกใช้อุปกรณ์ก่อนที่จะซื้อหน้าไม้นะครับผม ก็ไปดูนะครับผมมันมีหลายเจ้าครับในท้องตลาดทุกวันนี้ฮะราคาถูกๆก็มีไปถึงแพงๆก็มีนะครับผม อย่างพันท้ายอย่างเงี้ย งานไม้ประดู่ก็อีกราคานึงนะครับผมงานไม้หายากชิงชัน หรือไม้พยุงหรือไม้ สาทรหรือไม้อย่างอื่นที่เป็นไม้เนื้อสวยๆอย่างเงี้ยมันก็จะอีกราคานึง อันนั้นมันเป็นเรื่องของ ความชอบนะครับผมแต่สำคัญก็คือพยายามหา อุปกรณ์ที่มันได้มาตรฐานนะครับผมแล้วก็อยู่ในงบที่เราตั้งไว้นะครับผมก่อนที่จะซื้อนะครับผมไม่ใช่เรามีงบอยู่ 2,500 3,500 แต่อยากไปได้ไม้แบบ แพงๆอะไรเงี้ยช่างเขาก็ทำให้ไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเรารู้จักการเลือกนะครับผมดูอุปกรณ์พวกนี้เป็นหลัก ว่าเอ้ยมันแข็งแรงหรือเปล่าตามที่แนะนำไปก็ มันก็สามารถอยู่ในงบที่เรามีได้ครับเพราะว่างานมันเยอะครับในท้องตลาดทุกวันเนี่ย ถูกๆเยอะนะครับผมโอเค ก็ลองไป ศึกษาแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับสำหรับน้ามือใหม่ที่อยากจะ มีหน้าไม้ยิงปลากระบอกแรกนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นสาระดีๆจากต้อมฟิชออนนะครับผม สำหรับน้าท่านไหนที่มีอะไรข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างฮะเดี๋ยวตัวไหนที่ทำคลิปได้เดี๋ยวจะพยายามทำให้ทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย ไกซีด อ๋อ มาแล้วครับ